สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ การรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้ผมมาในหมวดของลำโพงอีกแล้วตัวนี้เป็นลำโพงมอนิเตอร์คุณภาพดีจาก MICROLAB นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า H30BT BT ตัวนี้ย่อมาจากอะไรจุดเด่นของเขาเลยคือตัวนี้เป็นมอนิเตอร์ คุณภาพสูงที่สามารถเอาไปทำงานสตูดิโอไม่ว่าจะเป็นตัดต่อทำเพลง หรือว่าจะเป็น cover อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เป็นมืออาชีพสามารถใช้ได้ และจุดเด่นคือเขามีบลูทูธในตัว โอ้โห ใช้สะดวกสบายขนาดนี้ใครจะไม่อยากได้นะครับ เรามาดูตัวกล่องกันก่อนดีกว่า นี่คือหน้าตาของเขานวลละออเลยทีเดียวนะครับ ขาวใสไร้สิวเลยทีเดียวนะฮะ มองตรงนี้เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับผมมองตรงนี้ผมยังชอบเลยนะครับ ในส่วนด้านข้างตรงนี้จะมีสเปคบอกนะครับว่าอะไรเป็นอะไรตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับเนี่ยจะมีหลายภาษารองรับมากๆเลย ถ้าใครที่จะเลือกซื้อนะครับ ดูสเปคตรงนี้ด้วยก็อย่าลืมนะครับ เวลาจะเลือกซื้อเราก็ต้องเลือกดูกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าทุกคนผมเชื่อนะครับ น่าจะเลือกสินค้ากันเป็นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา ตัวกล่องนะครับ MICROLAB ก็ทำมาง่ายๆแบบนี้นะครับ มีตัวลำโพงอยู่ด้านในก็มีตัวกล่องที่แน่นหนาอยู่ด้านนอก ผมอยากเห็นแล้วว่าด้านในจะเป็นอย่างไรตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับของ MICROLAB นะครับ H30BT ตัวนี้ไปชมด้านในกันเลยครับ นวลละออ เรามาชมกันเลยครับ นวลละออตัวนี้เป็นอย่างไร เจ้านวลละออ สวยนะฮะ โอ้ work นะครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับเจ้า MICROLAB H30BT Bluetooth ตัวนี้นะครับผม นี่คือสิ่งที่เขามีมาให้ก็คือตัวลำโพง 2 ตัวนะครับผมเป็นมอนิเตอร์ 2 ตัวตัวนี้และก็มี แจ็คนะครับเป็นแจ็ค RCA แล้วก็ตัวนี้เอาไว้พ่วงนะครับเชื่อมต่อด้านหลังนะครับก็เป็นแจ็คปกตินี่แหละฮะเสียบเข้าด้านหลัง แล้วก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับส่วนต่างๆคือคู่มือตัวนี้นะครับลองไปเปิดอ่านกันดูสำหรับใครที่ได้ไปนะครับผมวิธีการใช้นะครับดูรีวิวนี้อยู่ก็ลองทำตามกันดูนะครับผมวิธีการใช้งาน ในส่วนของดีไซน์นะครับผมเจ้าตัวนี้สามารถดึงด้านหน้าออกได้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนี่นะครับดึงออกมันก็จะสามารถออกได้นะครับก็จะเห็นหน้าตาที่มันดูอินเตอร์ขึ้นมาหน่อย ก็จะดูเป็นสากลมากขึ้นนะครับผมถ้าเอาไว้อย่างนี้ก็จะกันฝุ่นได้นะฮะในส่วนของตัวนี้นะครับวัสดุตัวนี้เป็นไม้นะครับผมเคลือบด้วยตัว เหมือนจะเป็นหนังเทียมนะครับผมตัวนี้นะฮะสีขาวนะครับและในส่วนของด้านหลังตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่องเสียบสายนะครับในส่วนของด้านขวาก่อนนะครับคือตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นรูเหมือนจะให้เสียง sub ออกมาด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเสียงที่กลมกลืนอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วมี sub กลางเบสแหลมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผมเอาไว้ในนี้หมดแล้วและในส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัว control ด้านหลังนะครับผมนี่นะฮะจะมีทั้งปุ่มเปิดปิดนะครับในส่วนตรงนี้จะเป็น Input นะครับผมก็คือเสียบจากไม่ว่าจะเป็นคอมนะครับ PC หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อแจ็คเข้ามาได้นะครับก็เสียบเข้ารูนี้เลยแจ็คเขาก็มีมาให้เหมือนกันนะครับและในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูเชื่อมแจ็ค2เส้นที่ผมให้ไปเมื่อกี้ให้เห็นไปเมื่อกี้นะครับก็เสียบเข้ารูนี้เลยก็สามารถใช้ได้และในส่วนของข้างๆตรงนี้นะครับนี่นะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นตัวนี้มันจะสามารถปรับเสียงแหลม volume แล้วก็เบสนะครับผมนี่นะฮะ volume ด้านบนเสียงแหลมแล้วก็เบสล่างสุดนะครับผมก็ค่อยปรับลองปรับกันดูนะครับถือว่าละเอียดนะครับตัวนี้หมุนแล้วมันจะเลื่อนไปเลยนะครับตัวนี้ไม่เป็นล็อกนะครับบางตัวนี้จะเป็นล็อกทีละกึกกึกกึกไปอย่างนี้นะครับผมในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือจุด NFC นะครับผม NFC คืออะไรก็คือเวลาเราเอาสมาร์ทโฟนมาวางเนี่ยมันแนบและสามารถเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องเสียบอะไรเลยนะครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เขานำมาใช้กับลำโพงตัวนี้นะครับผมถือว่าเยี่ยมมากๆเลยและยังมีบลูทูธอีกนะครับผมในสัดส่วนตรงนี้ขนาดลำโพงของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับตัวนี้ output นะครับเป็น 12 วัตต์นะครับคูณ 2 RMS นะครับผมว่าผมอยากฟังเสียงเจ้าตัวนี้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมว่าเราเข้าไปฟังกันดีกว่าจะเป็นอย่างไรเชิญครับเอาละฮะตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงแล้วนะครับผมจะให้ฟังกันชัดๆเลยผ่านหน้าลำโพงตัวนี้ซึ่งให้ทุกคนฟังกันแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยผมลด volume ทุกอย่างลงนะครับแล้วจะค่อยๆเพิ่มเสียงขึ้นเดี๋ยวเรามาฟังกันฮะว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ นี่นะฮะ อันนี้คือยังไม่เพิ่มเสียงแหลมเสียงเบสนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเสียงแหลมกันครับ เสียงเบสครับ
We're ready for 302, and you can maneuver on time. Copy that. Copy that.
นี่นะฮะคุณภาพของเสียงถือว่าใช้ได้นะครับย่านเสียงของตัวนี้นะฮะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเอาไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับ MICROLAB H30 มีระบบบลูทูธให้ลองเล่นกันด้วยนะครับผมสำหรับย่านเสียงอาจจะแตกต่างกันนิดนึงแต่ก็ได้ยินเสียงอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนครบทุกย่านความถี่อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับลำโพงขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยอยู่ที่ 135คูณ225 แล้วก็คูณ 220 มิลลิเมตรนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในค่าที่มาตรฐาน อยู่ในขนาดนี้แต่เสียงขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram ทุกอย่างเลย อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับช่องทางการชำระเงิน ก็มีหลายช่องทางให้เลือกมากมายเลือกที่เหมาะสมกับตัวเองอยากจะใช้ช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นนะครับผมสำคัญสั่ง 500 บาท หรือเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยสั่ง 500 บาทขึ้นไปจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าบริการเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับ EMS ด่วนด้วยถึงหน้าบ้านนะครับ 500 บาทขึ้นไปจำกันไว้ให้ดีๆ ลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้กด subscribe ให้ผมด้วยตรงนี้ขอบคุณที่รับชมฮะ